สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาย้ำนะคะ ถ้าไม่ทำตามนี้ระวังจะได้รับเงินเยียวยาช้านะคะ กลุ่มที่อย่าเพิ่งทบทวนสิทธิ์มาตรา สี่สิบ ดูตามคลิปนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆของช่องเราค่ะ วันนี้จะมาย้ำให้ฟังอีกรอบนะคะ ว่ากลุ่มนี้อย่าเพิ่งทบทวนสิทธิ์มาตรา สี่สิบ นะคะ เรามาดูกลุ่มแรกกันเลยนะคะ เป็นกลุ่ม สาม จังหวัดนะคะ ที่สมัครและชำระเงินสมทบงวดแรกตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และกลุ่ม สิบหก จังหวัดนะคะ ที่สมัครและชำระเงินสมทบงวดแรก ตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ทั้งสองกลุ่มนี้นะคะ จะต้องรอตรวจสอบสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะคะ เมื่อพบว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ จึงค่อยทำการทบทวนสิทธิ์ภายใน สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะว่าถ้าท่านนะคะ ยังไปยื่นทบทวนสิทธิ์อีกนะคะ จะทำให้ได้รับเงินล่าช้าออกไป เพราะชื่อในระบบอะค่ะ มันจะไปซ้ำซ้อนกัน ฉะนั้นต้องรอเช็ควันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะคะ แต่ถ้าใครเช็คแล้วยังไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์แบบฟอร์มการทบทวนสิทธิ์ไว้ให้นะคะ หากใครติดขัดตรงไหนสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆของช่องเราค่ะ